พระอาจารย์ถามพวกเราง่ายๆ เวลาที่พวกเรารู้เท่าทันความคิดเนี่ย พระอาจารย์ถามหน่อย พอรู้เท่าทันแล้วได้อะไร พวกเราเห็นตรงนี้ไหม รู้เท่าทัน แล้วมันก็หายไป ใครเห็นตรงนี้ได้บ้าง แล้วเวลารู้ไม่เท่าทันล่ะ พวกเราเห็นได้ไหมว่ามันก็หายไป <laughs> เสียงที่ปรากฏ มีอาการรู้ไปรู้เนี่ยมีเรารู้นั่นแหละ แล้วมันก็หายไป รู้ทันนี่เรียกว่ารู้ทันนะ แล้วมันก็หายไป เวลาเรารู้ไม่ทันมันมีความคิดคิดไปแล้ว แล้วมันก็ตระหนักขึ้นมารู้ขึ้นมากึกแล้วมันก็คิดขึ้นมาต่อว่ารู้ไม่ทัน มันถือครองความคิดที่ให้ค่าว่ารู้ไม่ทัน แล้วไง มันก็หายไป ความคิดนี้ปรากฏมันก็หายไป ความคิด ว่ารู้ทันหรือรู้ไม่ทันปรากฏก็หายไป จะรู้ทันตัวรู้ก็หายไปจะรู้ไม่ทันตัวรู้ก็หายไปอาการรู้เขาทำหน้าที่รู้แล้วก็สลายอาการคิดทำหน้าที่คิดแล้วก็สลาย พวกเราเห็นความจริงนี้ไหม เห็นได้ไหมว่า มันไม่มีตัวตนอยู่จริง เห็นได้ไหมว่ามันรู้ของมันเอง มันไม่มีเราอยู่ในอาการใดๆเลย จับประเด็นตรงนี้ได้ไหม เราปฏิบัติเพื่ออะไร ไม่ใช่เพื่อจะได้เห็นทุกอย่างแล้วฉันเก่งฉันจิตสติมหาสติปัฏฐานฉันดีมากฉันเห็นทุกอย่างฉันรู้เท่าทันทุกอย่าง แล้วไง มันมีแต่เราเก่งเราดีเราเลิศมันมีแต่เราอยู่ทุกขณะเลย มันเป็นอนัตตาตรงไหน จำไว้นะ เรามาปฏิบัติ เพื่อจะเห็นว่ามันไม่มีเราปฏิบัติ